วันนี้ก็ออกว่างครับวันนี้ก็ว่างออกมาหาซื้อต้นไม้ ปลูกในบ้านหน่อย วันนี้ก็ออกว่างครับวันนี้ก็ว่างออกมาหาซื้อต้นไม้ ปลูกในบ้านหน่อย ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรดี เดินดูไปเรื่อย เดินดูไปเรื่อย พุดชมพู ไม่แพงครับ ไม่แพงมากต้น15 บาท อันนี้เขาฤาษีครับเขาฤาษี ใช่แล้วค่อยกลับมานี่ก็ได้มะลิ มะลิเงินมะลิทอง
ไปเดี๋ยวรอตังทอนก่อน
ได้3 ต้นครับผมไม่รู้จะซื้ออะไรดีเหมือนกันแต่ต้นไม้ก็ราคาไม่แพง
กำลังสวยๆ